สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เนาะวันนี้เราอยู่ที่เรื่องของการหารากที่2นะครับต่อจากคลิปก่อนเนาะแต่วันนี้จะเป็นการหารากที่2โดยการแยกตัวประกอบนะครับจะเป็นการแยกตัวประกอบ วิธีทำจะเป็นยังไงนะครับมันจะยากหรือมันจะง่ายแค่ไหนนะครับเราติดตามกันในคลิปนี้เลยนะครับเริ่มต้น
Okay.
ข้อ1เนี่ยเขาบอกว่าการหารากที่2ของ36โดยการแยกตัวประกอบ มีดังนี้นะครับอันนี้ก็คือที่เขาบอกให้เราหา เดี๋ยวคุณครูจะขอ Copy นะครับไปวางในหน้าว่างๆดีกว่านักเรียนจะได้ไม่งงนะ โอเคนะครับมาแล้วนะครับโจทย์จากหน้าเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าการหารากที่2ของ36โดยวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เขียนโจทย์ก่อนเราให้แยกตัวประกอบของ36นะครับ แบบนี้ถูกไหมครับ เราก็ มาคิดซิว่า36เนี่ยมันคือเลขอะไรคูณกันบ้าง มันคือ12คูณ3จริงๆนักเรียนจะเอาตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คุณครูเอาแบบเลขที่มันเราคิดได้เร็วที่สุดก็คือ12คูณ3เนาะ12 3เป็น36 3เนี่ยแยกได้ไหม3แยกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า3มันมีแค่3คูณ1หรือ1คูณ3มันมีแค่นั้นนะครับเราไม่ต้องแยก แล้วก็มาแยกที่12 12เลขอะไรคูณกันได้12ก็คือ2คูณ6ถูกไหม2 6 12 6ล่ะเลขอะไรคูณกันได้6ก็3คูณ2เป็น6นะครับ3กับ2มันแยกไม่ได้แล้วถูกไหมครับแสดงว่าเราเสร็จแล้วแค่นี้เลย ตัวประกอบที่เราแยกได้นะครับเราแค่ตรงส่วนปลายของมันนะครับปลายของมันมีตรงไหนบ้าง มี3มี2มี3แล้วก็มี2ตามนี้ถูกไหมครับมี4ตัวเอาแค่ตรงปลายมันนะ แสดงว่า36เนี่ยแยกตัวประกอบได้ แสดงว่า36เนี่ย แยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ2คูณ3คูณ2โจทย์เขาให้เราหาแค่การแยกตัวประกอบไหม ไม่ใช่นะครับเขาให้เราหารากที่2โดยการแยกตัวประกอบคำว่ารากที่2ต้องมีเหมือนกันกี่ตัวครับ2ตัวนะครับต้องมีเหมือนกัน2ตัว ทีนี้ตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามันมี4ตัวเราอยากได้แค่2ตัวที่เป็นตัวเลขตัวเดียวกัน ทำยังไงให้เป็นตัวเลขตัวเดียวกัน ก็คือเอา3คูณ2ได้อะไรครับ ได้ 6นะตัวแรกได้6ถูกไหมครับตัวหลังก็เหมือนกันเอา3คูณ2เหมือนกัน ตัวเลขคูณกันก็ต้องเหมือนกันนะครับ3คูณ2ตรงนี้ก็ได้6เหมือนกันเห็นไหมครับ36เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ6คูณ6แสดงว่าถ้ารากที่2ของ36เนี่ยรากที่2ของ36เนี่ยก็จะเท่ากับ6ถูกไหมเพราะว่าเหมือนกัน2ตัว เหมือนกัน2ตัวเราจะถอดรูทได้เราจะถอดเครื่องหมายรากที่2ได้นะครับ รูท36ก็คือ6นั่นแหละ ข้อนี้ก็เลยตอบ นะครับ เสร็จแล้ว1ข้อ นี่ครูขอ ลบเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปตัวอย่างข้อที่2นะตัวอย่างข้อที่2ให้หารากที่2เหมือนเดิม ให้หา ราก ที่2ของ144แบบนี้นะครับ เราทำยังไงนะครับให้ใช้วิธีเดิมนะครับโดยวิธี แยก ตัวประกอบ จริงๆนักเรียนข้อนี้นะครับถ้าใครที่ ชำนาญแล้วนะครับ เราตอบได้เลยว่ามันตอบ12นั่นแหละแต่ว่าเราต้องแสดง ให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงมันถึงได้อย่างนั้น ครูก็ตั้งโจทย์144เลขอะไรบ้างคูณกันได้144มีไหม มีแน่นอนก็คือ12คูณ12 12 12เป็น144ถูกไหมครับข้อนี้มันตอบ12นั่นแหละ ตอบ12นั่นแหละถ้ารากที่2นะ มันตอบ12นั่นแหละครับข้อนี้เพราะว่า144เนี่ยคือ12คูณ12ถูกไหมครับ รากที่2ของ144เนี่ยมันเท่ากับ12แหละแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบไม่แม่นแม่12นะครับไม่แม่นแม่12มันจะทำแบบที่คุณครูทำ step เดียวไม่ได้สมมุติว่าเธอแม่นแต่แม่2เนี่ยสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้เหมือนกันนะครับดูวิธีทำ อันนี้เรารู้คำตอบแล้วแหละแต่ว่า เผื่อบางคนไม่แม่นแม่12นะครับ144เกิดจากอะไรคูณกันนอกจาก12คูณ12มันเป็นเลขคู่ถูกไหมครับนักเรียนถ้ามันเป็นเลขคู่เนี่ยมันสามารถเอาเลข2คูณได้แน่ๆเลข2คูณอะไรได้144เราอยากรู้นะ2 2 7 4ลงมา 2 2เป็น4แสดงว่ามันคือ2คูณ72ถูกไหมครับ72อะไรคูณกันได้72อีกมันเป็นเลขคู่ถูกไหมครับนักเรียนถ้ามันเป็นเลขคู่ มันสามารถเอา2คูณได้แน่นอน2คูณอะไรได้72เหมือนเดิมนะครับ2หาร2 2 3เป็น6ลบกันข้างเหลือ1แล้วก็ นะครับ2 6 2ลบกันเหลือ นะครับ ก็ ดูแล้วว่าทีนี้ว่า2คูณ36เนี่ยมันจะได้72ต่อไป36เลขอะไร คูณกัน แล้วได้36ก็มันเป็นเลขคู่เหมือนเดิม คู่ขึ้นต้นด้วยเลข2เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ถ้าเราต้องสูตรคูณไม่แม่นเราก็ตั้งหารเลย2 1เป็น2ลบกันนะครับเหลือ1เหมือนเดิมมา2 8นะครับ ก็จะได้2คูณ18ประมาณนี้นะครับอะไรต่อ อันนี้ขอลบก่อนนะครับมันดูตรงหลัง ต่อไปนะครับเลขอะไรคูณกันได้18 2คูณ9นะครับ2คูณ9 9แยกได้ไหมได้9ก็คือ3คูณ3ถูกไหมครับ9เนี่ยเราจะแยกได้เป็น3คูณ3ทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับเอาแต่ตรงปลายมัน เอาแต่ตรงปลายมัน นะครับ แสดงว่า144เนี่ยแยกตัวประกอบจะได้2คูณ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 3คูณ3ถูกไหมครับนับแต่ตรงปลายมันเห็นไหมเลข2มี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว เลข3 2ตัวถูกต้องครับทีนี้ เราต้องการรากที่2เราต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของตัวเลข2ตัวคูณกัน เราก็แบ่งซะเลข2มันมี4ตัวถูกไหมเราแบ่งข้างละ2ตัวก็คือ2ใส่วงเล็บหน่อย ตรงนี้เหมือนกัน2เลข2ตัวนี้คือ เลข2ตัวนี้ก็คือเลข นะครับ2ตัวนี้คือ ตัวนี้ก็ มันสลับที่กันได้นะครับนักเรียนมันสลับที่กันได้นะการคูณเนาะทีนี้ เราจะทำสองฝั่งให้มันเหมือนกันอ่ะคุณครูก็จะเอาเลข3ตัวนี้ ใส่ตรงนี้นะครับ นะ ก็จะได้เลข3ตรงนี้แล้วก็เอาเลข3ตัวสุดท้ายเนี่ย มาใส่ตรงนี้ เห็นไหมครับว่า2วงเล็บเหมือนกันแล้วเราลองคูณกันซิในวงเล็บได้เท่าไหร่2คูณ2เป็น4 4คูณ3เป็น12วงเล็บแรกได้12คูณกับ 2คูณ2เป็น 4 4คูณ3เป็น 12 เหมือนกันเห็นไหมครับ แสดงว่า 144 เนี่ย มันคือ 12คูณ12 ถูกไหมครับ แต่ว่า รากที่ 2 ของ 144 ก็คือ 2 อันนี้เป็นวิธีการแยก ตัวประกอบนะครับนักเรียน อันนี้เป็นวิธีการแยกตัวประกอบนะครับ ถ้านักเรียนแม่นท่องสูตรคูณ ถ้าเลขมันน้อยแบบยังท่องสูตรคูณถึงแม่ 12 ได้เนี่ย มันจะง่ายนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเยอะกว่านี้ มันกลายเป็นมากกว่า 144 เนี่ย นักเรียนต้องค่อยๆแยกแบบตัวอย่างทางนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอลบก่อน ต่อไปเป็นข้อที่ 3 เนาะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าจงหารากที่ 2 นะครับของ 225 นะครับ โดยวิธีการ แยกตัวประกอบนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เขียนโจทย์ 225 เนาะ แล้วก็ดูว่า 225 เนี่ยมันลงท้ายด้วย 5 ถ้าลงท้ายด้วย 5 เนี่ยปกติแล้ว เลข 5 มันจะคูณแล้วมันจะลงตัวนะครับ เราอยากรู้ว่า 5 คูณอะไรได้ 225 แล้วก็ ตั้งหา 5 นะครับ 5 4 20 ลบกันเหลือ 2 5 ลงมาถูกไหมครับ 5 5 25เราแยกได้เป็น 5 คูณกับ 45 แบบนี้ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ เหมือนเดิม 45 เนี่ย แยกเป็นอะไรได้บ้าง ก็เป็น 5 คูณอะไรครับ 5 อะไรได้ 45 5 9 45 ถูกไหมครับ แยก 9 ได้อีก 9 ก็คือ 3 คูณ 3 ไหม ทีนี้อันนี้ขอ ทีนี้นะครับเราก็เอาเหมือนเดิมนะครับ เอาแต่ตรงปลายของมัน มีทั้งหมดอยู่ 4 ตัวถูกไหมครับ ก็จะได้ 225 เนี่ยมันคือ 5 คูณ 5 5 คูณ 3 คูณ 3 แบบนี้ถูกไหมครับ เราก็ จัดกลุ่มใหม่ ครับ กับ 5 คูณ 3 นี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ารากที่2เนี่ยมันต้องการแค่2พจน์ที่เหมือนกันถูกไหมครับ มันต้องการ2พจน์ที่เหมือนกันเนี่ย เราก็จะได้ 225 เนี่ยมันคือ5คูณ3เป็น 15 นี่ก็5คูณ3เป็น 15 เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ โจทย์เขาอยากได้ รากที่2ของ 225 เนี่ย มันคือ 15ไงครับถูกไหมรากที่2ก็คือต้องเหมือนกัน2ตัว อันนี้ในข้อนี้เป็น15คูณ15เราก็เลยตอบ15เสร็จแล้วนะครับตอบ15อันนี้เป็นตัวอย่างที่3นะครับที่คุณครูทำให้ดู น่าจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวจะลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับว่าเรา เข้าใจจริงหรือเปล่า สำหรับแบบฝึกหัดนะครับมี แค่2ข้อนี้นะครับ ที่นักเรียนต้องทำนะครับก็คือข้อ1กับข้อ นี้นะครับลองทำใส่สมุดดูนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะลองทำดูก่อนนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาถามคุณครูอีกทีนะครับวันนี้มีแบบฝึกหัดแค่2ข้อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ